โย่ทุกคน ตอนใหม่นะ บอกแล้วก็ตอนที่ 78 พาร์ท 2 นะครับผม ตอนที่แล้วนะครับผมนะ Watchman of Doom นะครับ ได้แวะเข้ามาเซตหยอสุดโตพวกเรา Cameraman นะครับผม เออเว้ย คือเอาจริงๆนะ ผมไปดูมาแล้ว แต่ละตอนเบิร์ดคำซิว่ากู โอเค เปิด เรียบร้อยครับ นิ่งกันทั้งแผนกเลยครับ What the What the เดี๋ยว เหมือนกล้องจะยังพอมีความเสถียรอยู่นะ วิ่งเร็ว วิ่งเร็ว โอ้โห แม่เจ้า เฮ้ย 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 เฮ้ย
It was always my fault.
เออ เออ เดี๋ยว ไม่จริงใช่ไหม นี่ตากูไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม ตากูไม่ได้ฝาดไปใช่ไหม มาแล้ว เออ ยกแผนกใส่มัน เออ นั่น กูแค้น
Get this thing off.
โอ้โห ดูการทำลายล้างของมัน โอ้โห น่าสงสาร
None of you will avoid my wrath.
ดูสภาพ แต่ละคน
Stop nothing. We will get back what's ours.
No! เออหนีหนีหนี หนีเดี๋ยวพี่รออะไร ทางแล้วไม่ต้องหันกลับแล้ว เออเอาทุกคนหนีไปหมดแล้ว ไว้อะไรรอเลยกู ไว้อะไรรอเลย เอาเท่าที่หนีรอดนะลูก อะ ยังมีคนอยู่ยังมีคนอยู่ วัดไฟ โอ้โหฐานคาเมล่าเวนไม่มีเยอะขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โหมันมาทุกที่เลย เหมือนกับอยู่ในเกมบอสไฟอะ วิ่งแล้วพี่ มาเร็ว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  เอาเท่าที่หนีรอดอะ อะ ในตามในภาพ spoil ใช่ไหมอีนี่ใช่ไหม ไม่ เวียย้ายลูกย้ายลูก จริงหรือเปล่าครับ มันจะไม่จบเลย เตรียมลบไปก่อนเด้อ อ้าว เอาแล้วไง โอ้โห ดูไอ้ตัวตรงกลางดิ แม่ง เอาละฮะ ก็น่าจะจบไว้เพียงเท่านี้แหละนะ โอ้ย ก็กู โอเคนะ เอาละครับผม Shut up! Shut up! เอาจริงๆนะ กูรอมานานมากแล้ว แน่นอนนะ กูเป็นไข้ โอ้ นะครับผม นี่กูรีบตื่นเพื่อมาดูเลยนะเนี่ย กูเห็นปุ๊บกูกดดูเป็นอย่างแรกเลย เอาละฮะ เอาเป็นว่าครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับนะ ที่เหลือเอาไปวิเคราะห์เองนะครับนะ เออ ไปดูของต้นฉบับดีกว่า สวัสดี สวัสดี